วันนี้บรรยากาศตลาดชายแดนบ้านแหลมเริ่มกลับมาคึกคักนะคะ หลังจากแรงงานกัมพูชาทยอยกลับเข้ามาทำงานเพิ่มกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ค้าพ่อค้าก็เผยยอดขายเริ่มดีขึ้นค่ะ แม้สินค้าบางชนิดจากกัมพูชาขาดตลาดแต่ว่าสินค้าจากฝั่งไทยก็ยังคงตอบโจทย์ความต้องการได้ดีค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะที่ตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากสถานการณ์การปิดประตูด่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเริ่มคลี่คลายก็ส่งผลให้แรงงานชาวกัมพูชากลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ด่านชายแดนก็พบว่าแม่ค้าชาวกัมพูชาหลายรายกลับมาเปิดร้านขายของตามปกติสะท้อนถึงการฟื้นคืนวิถีชีวิตและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างชัดเจน ทางด้านของนายสมพรเจนพ่อค้าชาวกัมพูชาซึ่งเปิดร้านขายของชำภายในตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยว่าก่อนเกิดสถานการณ์ปิดประตูด่านร้านของตนสามารถขายสินค้าได้วันละหลักหมื่นบาทแต่ในช่วงวิกฤตยอดขายตกลงเหลือเพียงวันละประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นอย่างไรก็ตามขณะนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแรงงานจำนวนมากก็เดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่พร้อมทั้งเข้าต่อใบอนุญาตทำงานตามระบบ เอ็ม โอ ยู ก็จะถือโอกาสนี้เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อใช้ดำรงชีวิตในฝั่งไทยด้วย โดยสินค้าบางรายที่นำเข้าจากกัมพูชาอย่างเช่นปลาร้าแล้วก็ปลาส้มตอนนี้เริ่มขาดตลาดเนื่องจากการขนส่งทำได้ยากหลังจากประตูด่านถูกปิดไปช่วงหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ยังสามารถนำสินค้าประเภทเดียวกันที่ผลิตในประเทศไทยมาวางจำหน่ายแทนได้ชั่วคราวขณะที่สินค้าอุปโภคบริโภคของไทยหลายชนิดก็ยังคงเป็นที่ต้องการของแรงงานชาวกัมพูชาโดยเฉพาะผงชูรสเครื่องปรุงน้ำมันพืชแล้วก็ผงซักฟอกค่ะ
วันนี้ตอนนี้ลูกค้ามาเยอะครับ
ลูกค้าเป็นมาจากที่ไหนทำไมถึงเยอะอะคะวันนี้
ก็มาจากเมืองไทยนะครับก็ว่าคนมาทำงานอยู่ใน เก็บลำไยเก็บอะไรเนี่ยเขามาทำสวนนะแม่ก็มาซื้อของเขาก็มาต่อบัตรครับ
อ๋อ มาต่อบัตรแล้วก็เลยแวะซื้อของต่อ
ครับครับเป็นข้าวเป็นปกปลาร้าปลาส้มเรียกขนมปังอะไรครับพอกินเพราะว่าปกตินี้มันเก็บได้นานครับคนทำสวนทำอะไรก็ว่าเขาเอาพวกนี้ไปเขาก็ เวลาเขาไปเขาเก็บได้นาน
ถือว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ในฐานะคนขายรู้สึกใจชื้นขึ้นไหม
<laughs> เป็นขายเหมือนเดิมครับ
แล้วก็หาของมาขายอยู่เรื่อย
ครับครับเรื่อยๆครับว่ามันตอนนี้มันหามัน ลำบากก็ว่าตองเป็นไอ้ของอ่ะเวลาขายของเนี่ยของไม่ไม่พอขายเขาขายขายมันของขาดอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือของที่จากฝั่งนู้นมาส่งไม่ได้
ส่งส่งมาส่งได้ก็ว่ามันเขาได้ให้ผ่านมาคนละนิดคนละหน่อยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันต้องต้องได้อยู่ครับ ก็ก็สื่อเหมือนกันก็ว่าของไทยกับของกัมพูชาก็ซื้อเหมือนกันครับ
อะไรที่เขาถามหาของไทย
ทำพาพวกชลดพวกละมันพวกอะไรเนี่ยของไทยครับ พวกแฝบพวกอะไรเนี่ยก็ของไทยครับ
ของไทยก็ยังขายได้
แต่ว่า ครับของไทยก็ขายได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันไอ้พวกนี้ก็ว่ามันขายได้เหมือนกัน
สั่น
แล้วก็จากกรณีที่ผลไม้ไม่สามารถผ่านด่านชายแดนของจังหวัดจันทบุรีได้นั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็สอบถามผู้ประกอบการส่งออกเงาะรายหนึ่งซึ่งส่งออกผลผลิตไปยังตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนก็เปิดเผยว่าแม้จะไม่สามารถนำเงาะผ่านด่านชายแดนจังหวัดจันทบุรีได้ในช่วงนี้แต่ว่ายังสามารถดำเนินการส่งออกได้ตามปกติโดยใช้วิธีคัดเลือกเงาะเกรดดีมีคุณภาพส่งผ่านด่านชายแดนจังหวัดนครพนมเข้าสู่สปป.ลาวแล้วก็ปลายทางที่ประเทศเวียดนามซึ่งเป็นตลาดที่มีความต้องการสูงทางนี้แนวทางดังกล่าวก็ช่วยบรรเทาผลกระทบจากข้อจำกัดด้านการขนส่งบริเวณชายแดนจันทบุรีได้เป็นอย่างดีทำให้สามารถกระจายผลผลิตออกจากแหล่งผลิตได้อย่างต่อเนื่องและผู้ประกอบการก็ยังคงรักษาระดับรายได้ไว้ในระดับที่ใกล้เคียงระดับเดิมด้วยค่ะ